ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Battleborn Open Beta นะฮะ เป็นแบบ Beta นั่นเอง เราจะลองมาเล่นในโหมดในเรื่องกันก่อนนะฮะ ใน episode ที่ 1 อัลกอริทึม เอาแบบ normal พอเนาะ แล้วก็
อือฮึ
hardcore ปิดไว้ ใครจะไป hardcore วะ Character ไม่ต้อง Start Mission โอเค ผมก็ชวนน้องผมมาเล่นด้วยนะฮะ Dark Next Channel
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเติม
สวัสดีครับ
น้องผมเองนะครับ สุดกวนตีน โอเคฮะ สรุปแล้ว ผมเอาตัวนี้แล้วกัน เป็นทรอน บูมเป็นออสการ์ ไมค์กด yes confirm โอเค บูมใช้ปืนนะ พี่ใช้ธนู
ใช่
มาแล้วจ้า Battleborn
โหลดรีบสิไหมเนี่ย
ดนตรีแม่งโคตรจะเล้าหรือ เอาละเรามาดูฉากก่อนนะฮะ นี่ตัวผมทรอน Puzzle Over เป็นทรอน <laughs> อะไร
ว้าว
Dark Knight Channel เป็นออสการ์ไมค์เหมือนจะเป็นพวกทหารเลย
อืมใช่
คือแต่ละตัวก็จะความสามารถแตกต่างกันนะฮะ
ที่ เออแยกจอว่ะ
พี่อยู่ด้านบนว่ะ
หนูอยู่ด้านล่าง
โอเคระวังด้วยนะ ภารกิจไม่ให้ทำอะไรก่อน อันดับแรกคือต้องล็อกเขตนะฮะ หา ISIC ISIC อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง นี่ไงประตู เจอละ
เจอเหรอ
ทางนี้
อ๋อไปทันรัดเหรอ เฮ้ยพี่วอต
ออกมา ออกมา ออกมา
คล้ายคล้ายๆ
โอ้โห
เรามา แบบอะไรวะ
มาไหน เฮ้ย นั่นศัตรูหรือเปล่า หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่
ยิงเช็คเลยนะ
โอ้ย กด O ปล่อยพลัง ลองดูนะว่าท่าแต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน
อันนี้ตีตัวกดโอ้หนูตี เฮ้ยเฮ้ยตกใจ
เฮ้ยเจอแล้ว เปิดก่อนเลย ข้างบน ข้างบน อุ้ย ธนูแรงอ่ะ ธนูหัวระเบิด
เฮ้ยตกใจโอเค
ระวัง ระวัง ระวัง
โอ้ยปืนโคตรเบาเลย
กระโดดยิง ตัวนี้ ระเบิดไป อย่าหาเรื่อง หาเรื่องผมเหรอ เอาพลังไป อีแน
เฮ้ยพี่ว่ามี up skill ด้วยเฮ้ยอย่าพึ่ง
่ อ๋อ มันมี up level ใช่ใช่ใช่ ถ้าเกิดเลเวลแตก บูมมีป้อมปืนแบบ อยู่ข้างบนอ่ะ มันล็อกเป้าอยู่อ่ะ
เฮ้ยอะไรวะโอ้ลมผล
ลงก่อน ลงก่อน
เย็ด เท่ว่ะ
บูมล่องหนได้ด้วยเหรอ
เออ เลิกแป๊บเลิกการล่องหน
มันน่ะ
ฮู้ฮู้ไปแล้วฮู้ฮู้อุ้ยธนูธนู ธนูอยู่ข้างบนไม่ เบี้ยวสองแล้ว
พี่ โอเค พี่ก็เลเวล2
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวว่าเบี้ยวด้วยกันหรือเปล่าวะ เฮ้ยพี่ว่ามันมีเกาะว่ะ เฮ้ยป้อมปืน ป้อมปืนเอาไม่ใช่ป้อมปืนไอชิบหาย
มันเป็นเหมือนคนยิงไรเฟิลอยู่อะ
เคว้งระเบิดไปแล้ววู้ฮู้
มันกด O ได้ด้วยนะ
กดโอหนูคือตีว่ะ
ใช่พี่ก็เป็นตีอย่างเงี้ยเป็นระยะประชิด
เฮ้ยพี่บอสหุ่นยนต์เฮ้ยหุ่นยนต์ไม่มีเกาะพี่บอส หุ่นยนต์ไม่โกง โดนแซ่บไปตาย
ตาย โอเค ไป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 
ไปไปไป
มันนั่งได้เปล่าเนี่ย
เฮ้ย
กดสามเหลี่ยมอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พลัง
นี่โอ้โหทีเดียวตาย
โอ้โห
แรงไปไหน ไม่นอนไหนตอนแรกอะ เฮ้ยพี่บอสธนูตัวธนูแม่ง
โหยมันมากันเยอะมากอะ
กูหลบแล้วกูหลบแล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บพี่บอสระวังพี่บอสใกล้ตายแล้วดูพลังตัวเอง
บูระวัง ยิงยิงยิง ยิงดิอ่ะ อย่า
คุยหลบไปแล้ว นี่นี่มาแล้วยานั่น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  อย่าคิดไม่แต่คิด
ใครมันยิงวะ
นี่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  ยิงที่ตู้
บุมบุกด้านหน้าไปเดี๋ยวพี่ยิงธนูจากตรงนี้เอง
โอเคได้แอบหลบแป๊บฮึบเออมองไม่เห็นมองไม่เห็นเนอะ
โอเคเลเวล3แล้ว
ตาย โว้ย ชิบไก่ละกูหลบแป๊บ หลบแป๊บ
มันเยอะกันจังวะ
เยอะจริงวะ
ยิงมันดิ
ยิงโยใจเย็นมึงเล่นนะเนี่ย
พี่กี่ตัวเนี่ย
ตายหมดละหรือเปล่ายัง
ยังเหลืออยู่ดูรอบๆดิเฮ้ยดูแผนที่ดูแผนที่นะเห็นไหมจุดแดงๆอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปดิพี่ยิงช่วยอยู่
ได้ เล่นแบบรัว
รู้สึกว่าลูกธนูนี่มีไม่จำกัดเลยนะ
เฮ้ยไประเบิด วู้ฮู้ตาย อีกตัวนึงตายไป
โอเคหมด
เฮ้ยปีนไงวะ
อ๋อมีท่าด้วยเห็นปะ L1 R1 อ่ะของพี่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวลองดูท่าใหม่นะฮะเดี๋ยวให้ศัตรูมาก่อน มีของด้วยว่ะ ยังไงศัตรู เปิดก่อนได้เปรียบ
นี่ยศดูปืนหนูเปลี่ยนใหม่แล้ว
เรียบร้อย ฮะเปลี่ยนปืนได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไงแต่เอา skill
อุ้ย ลองใช้ท่าก่อนดิ R1 โอ้โห
จุตียักษ์ไกลดีกว่า
โอ้โห ท่าไหนของตูเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าไปทำผู้หญิง
มันนั่งมันต้องนั่งได้ดิ ยังไม่ได้เรียนรู้การนั่งเท่าไหร่โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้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  โอ้ กันละอุ้ยมีระเบิดด้วย
โอ้โห ท่าไอ้ท่า R อะไรนะท่า L1 เมื่อกี้นะฮะเป็นท่าแบบยิงทีเดียว5ดอกเหรอ
เออ
เมื่อกี้
เออเออ
กี่ดอกมันไม่ได้นับ
ไปตาย
มันอึดกันจังวะ
เฮ้ย ยังกับเฮ้ยอยากเล่นเกมมันนั้นหรือปะ ตาย
บูมมันอัพเลเวลไงอ่ะ
กดไอ้ลูกศรข้างบนน่ะ
กดลูกศรข้างบนอ๋อ กดค้างไว้ใช่ไหม
แล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาไหน
เอา
แต่เอาสอง
สายนี้แล้วกัน
แต่เอาสองกับ L2
เอาอันนี้
ลิ้นพันแม่งเลย เฮ้ยนี่ไป
โอเค
ไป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 โอ้ย
นี่ได้ท่าเพิ่มละ
เฮ้ยมีระเบิดด้วยเว้ย
หุย
เฮ้ยอะไรของพี่วอสวะ
อะไรเมื่อกี้
ไม่รู้อะทำอ๋ออ๋อพี่วอสเล่นท่าปะ
อ๋อเล่นท่าเฉยเหรอ
อืม
นึกว่าเปลี่ยนธนู
เฮ้ย เบิด ตายตายตายสอง
ดันไปดันไปดันไป
เอาอะไรวะเอาผมเกิดเอาอะไรวะ ธนูแรงอ่ะนำดิโอ้ย
เลเวล4แล้ว
อ๋อวิวสีแล้วเหรอวิวสีเร็วจังวะ
เฮ้ยมันมีเครื่องอะไรด้วยอ่ะพังพัง พังเครื่องพังเครื่อง
โอ้ยเฮ้ยภารกิจอยู่ตรงนี้
ทำไม่ตายธนู5ดอกลวด
วิวสีละ
พังซะ
ตาย อัพ skill แบบ อันนี้ไง
ไปไหนกันหมดแล้ววะ
นี่ นี่ เทเงา
กิวอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง ยิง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 
ก่อเข้าไป
ตาย
โอเคถึงแล้ว
หัวหน้ามันตาย ตาย ตายยิงเนาะตายยิงเนาะ
ทางนู้นทางนู้น ขึ้นบนนี้ได้เปล่าเนี่ยไม่ได้
เฮ้ยตกใจว่าระวัง
เฮ้ยอะไรโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ยานยานยาน
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ย
โอ้ยตัวระเบิดดีว่ะระวังระวัง มีตัวยิงละ เจ็บเป็ด
พี่ว่ามันมาเรื่อยๆตัวอะไรวะเนี่ยตัวระเบิดเหรอ
เจ็บเป็ด อุ้ย โอ้ยเจ็บจูใช่ตัวระเบิด
เฮ้ยตัวระเบิดอีกแล้วพักไว้พักไว้
กูไปคนแรกแหละ กูไปทิ้งที่วอตละเอ้ย
ระวังโอเคเรียบร้อย
อุ้ย เคยไปเห็นหนูด้วยเมื่อกี้
ต้องไปไหนต่อ
ดูแผนที่ดิอ๋อนี่ไงแผนที่นี่
ฝั่งนี่ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างเลยเหรอเฮ้ยลงแล้ว อุ้ยข้างล่างคนเต็มเลยยิงแม่งเปิดก่อนคนแรก
เอาเลยเอาเลย
โอ้โห
เปิดก่อนได้เปรียบ
เปิดก่อนได้เบียร์เว้ยโอ้โหไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับไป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 จะกลัวอะไรสเตลอะไรไม่สน
ตรง stealth อะไรไม่รู้จัก
ไม่รู้จักห้องไงไม่รู้เลยบอกตรงเอ้ยตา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 ย
เก็บก่อนเก็บก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยมีเครื่อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรด้วยอ่ะเหมือนให้ซื้อกดสี่เหลี่ยม
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
X เหมือนซื้อแบบพวกลูกน้องมา
อะไรวะ
support ได้ด้วย
อ๋อเรามา support ได้ด้วยโอ้ยให้เงินเยอะใช่ไหม โอ้ยทำไมเขาเงินน้อยอย่างหนูวะ
มันมี2 episode ใช่ไหมเกมนี้งั้นก็เล่น2
ใช่ใช่
part แล้วมั้ง เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันยาวไหม episode นึงเนี่ยอุ้ย
เล่นเล่นสิครับ
มันมีถังระเบิดไหมเนี่ยโอ้มีถังระเบิดด้วยว่ะ
มีเหาะด้วย เหรอ
แจมแจมแจม
มีเห็นอยู่เมื่อกี้
ของเก็บของ
ตาย
ได้ defense นะฮะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะพี่วอส เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ สัตว์รักอะไรวะเนี่ย
โอ้ชาร์จ
เฮ้ยนี่ไงที่ซื้อที่วอสบอก
โอ้มี skill ชาร์จธนูด้วยสุดยอด
อ๋อเล่นท่าอ๋อเล่นท่าหรือฟิตอัพ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไร อุ้ยอย่าระเบิดอย่าระเบิด เนี่ยบูมเครื่อง spawn อะจากการ
ไหนวะ
มันจะเป็น เหมือนเครื่อง spawn อะแบบเป็นหนามขึ้นมา
อุ้ยอุ้ย พี่บอส อ๋ออ๋อนี่ของพี่บอสนี่หว่าเนี่ยนี่ไง
ยิงไปยิงไป
บนหัวเนี่ย
บูม ไอ้ปืนบูมนี่มันกดเล็งได้ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
ทำให้ตาย3 ดอกรวด
เอาเบิลอัพ นี่อัพเร็วจังวะพี่บอส
นั่นดิอัพบ่อยๆ ไปไปไปต่อไป
use X O สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมดิครับ
ข้างล่างเพียบเลยว่ะเฮ้ยบอสเหรอไอ้สีเหลืองๆอะใช่เปล่าวะ
ไหนวะ ไหน
ระวังหลัง
โอ้ยเจ็บ โอ้ยข้างหลังเต็มเลย
ยิงถังน้ำมันเลยโอเค
วิวอัพแล้วเว้ยฮู้ อ้าว
อะไรอะบอสเหรอ
น่าใช่
โอ้โห
มาอย่างที่
อะไรวะ H3N CHM4N อะไรวะชื่อยาวนะ
กระสุนกระสุนกระสุนเว้ย
โอ้ยมันมี barrier ด้วยอะต้องยิงจากด้านบน
นี่กระสุนนี่กระสุนนี่
มันมี barrier รอบตัว
โอ้ยนี่ไงนี่ไปฆ่าใหม่ไปเลย
ทำให้ตายธนู3
เอา
ดอกรวด
ทำไงวะ
โอ้ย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 
โอ้โห โอ้โห
ถอยถอยถอย
ไปแล้วไปแล้วอยู่ทำไมลงเลยกระโดดลงแม่ง พี่ว่าหนูขอหลบแป๊บ
มาดิเฮ้ย
หลบแป๊บทิ้งพี่ว่าก่อน
มา ไอ้
อย่าทำพี่บอส อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันหาย มันหายอุ้ยมันวาร์ปได้
อยู่ไหนวะ นี่ไง ตายตายโอ้ยมีเกาะมาเรียโคตรโกง
2 ตัวเหรอ มันมี2 ตัวบูม
ไหนวะ อยู่นี่สิอยู่ไหนวะโอ้ยโอ้โห
มันมี2 ตัว
โอ้โอ้พี่บอสหนูเล่าหรือหนูเล่าหรือโอ้ยโอ้ย
สู้ไปสู้ไปสู้ไป
เล่าหรือ
บูมหนีขึ้นมาดิ
แป๊บแป๊บหลบแป๊บ <laughs> โอ้ยมี skill หลบดีอยู่นี่นี่เอง
ทำไมมัน <laughs> รู้สึกทำไมมันมี2ตัว
ใช่หนูไม่เห็นนะ
มันโผล่มาตัวเดียวไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันมี2ตัวได้
บักปะ บักมาตายตายตาย
ตายตัวนึงแล้วตายตัวนึงแล้ว
ไหนวะ
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
โอ้ยโอ้ยนี่ไงอีกตัวสีเขียว ระเบิดไปแดกไปแดกไป
แบบนี้เปล่าถ้าเราเล่น2คนมันก็จะมี2ตัวไงป่ะ
นี่ บาริเคส นี่
ธนู3 ดอก
น่าใช่โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
5 ดอกรวด มันน่ะจะตายแล้วยิงมันเร็ว
กู เอ้ยตายเย
บาลเคต้
โอ้
วู้เก็บของ เก็บของหน่อย
นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อพี่วอสเนี่ยอันเนี้ย
มันเป็น
เป็นที่ขึ้น
defense
ต่อไปภารกิจตรงนี้
ฮะ
ไปเถอะ
ขึ้นไปไงวะเนี่ย
นี่ มาพี่วอสมันต้องขึ้นอยู่ข้างล่างอ่ะมา
มาหาแล้ว นั่นแหละยิงมัน ยิงมัน
นี่ถ้าไม่ตายสามเหลี่ยมไปเลย
ตาย เอาเลย
เอ้าตายหมดแล้วเพื่อ
เก็บ
คุณทำเพื่ออะไร
ไม่เป็นไร
อ๋อเป็นเลือดอ๋อเป็นเลือดสีเขียว
มันมาแค่นี้มึงไม่ต้องเล่นใหญ่ก็ได้
โอ้โหขอโอ้ยตัวของชีวิตไม่ตายอีกล่ะเฮ้ยหูเยอะ เยอะแซ่โอ้ย เยอะเป็ด ไประเบิด ไปเลยคนเดียว
ยิงไปยิงไปยิงไป
มีข้างล่าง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  โอ้ยตายเอาบางที
เฮ้ยเหมือนจะเห็น บูมมีไรเฟิลข้างบน
เออ อุ้ยหลบแป๊บ ไม่ได้แดกหรอกโอ้ยตก ไม่นะไม่เอา พี่บอสมีข่าวร้ายว่าหนูตกลงฉากว่ะ
ขึ้นมาได้เปล่า โดดลงล่างไปเลยไป
ไม่นะ
เร็วหัวหน้ามาแล้ว ฮิวไม่ได้
แม่ดิ เอายอดคิวหน่อย
โอ้ยต้องฝ่าเข้าไปเหรอเนี่ย กดสี่เหลี่ยมค้างเร็ว เนี่ยยืนอยู่กลางโดงกระสุนเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
ถอยถอย
โอ้ยเกือบตกเกือบตกโอ้ยถอยถอยถอยโอ้โอ้หลบเลยหลบแล้วทิ้งพี่บอสแล้ว
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
ทิ้งพี่แล้ว
โอ้อุตส่าห์ไปช่วย
อ๋อ อ๋อ มา กลัวที่ไหนถ้าไม่ตาย
นี่มันใช่บอสป่ะเนี่ย
น่าใช่
MX
นี่ถ้าไม่ตายเอา ไม่สนถ้าไม่ตายเลยเหรอ
รัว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 
ไม่สนถ้าไม่ตายเลยนะโอ้ยจะตายเอา
ทำให้ตาย5ดอกรวด
ตายดิตายดิตายดิไม่ตายด้วยนะ
จะตายแล้วจะตายแล้วโอเคเรียบร้อย ไปไปไปเดินหน้า
ฮึ ขอเก็บเลือดแป๊บ หวัดดีเอา เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
อันนี้อะไรวะ
โอ้
โหย
ทาง
มาลาเคต
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ขอทางไอ้นี่แป๊บ
เฮ้ยบูมพี่ตกขอบฉากด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ
คิดว่าฆ่าตัวตายไป
มันต้องมีทางขึ้นดิ
ไม่มีมีเหรอ ไม่มีนะ
โอ้ยไม่มีทางขึ้นจริงเหรอเนี่ย
จริง
โอเคโดด
หนูโดดฆ่าตัวตายเนี่ย <laughs> โดดฆ่าตัวตายภาคนี้
นี่ไงทางขึ้น้
โอ ย
ทางขึ้น โอเคกูตกละ
นี่อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยย้อนไหนวะ
มาเร็วมาเร็วนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่ว่าอยู่ห้าพี่ว่าอยู่ห้า
ร่างอัศง่างามของพี่ เร็ว นะ
อ๋อ
มาแล้วจ้า อืม อืม อืม
เอาโหพี่โอ๊ตใกล้เบี้ยวหกแล้วพี่โอ๊ตแม่งบู๊อย่างเดียว
ต้องใช้สมาธิมากเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องหรอก จริงนะ ตาย โอ้ยตก โอ้ย
เว้ย อยู่ไหนเนี่ย
ทำไมเช้าชาจังเลย โอ้ยวันนี้ตดเร่งด้วย
ไปเร็ว จะหมดหรือยังวะเนี่ย ต่อไปตรงนี้เหรอ นี่ไงยิงมัน
ตายไป
โอเคเรียบร้อย อุ้ยมีคนตามมา
กูเล่นอีเฟสชั่นเยอะ
ตาย
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
จานตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยอะไรวะ
เร็ว
ย้อนเข้าไปแล้วเข้าไปนี่
ตรงไหน
โอ้ยไม่ต้องแล้วจะตาย หลบแป๊บทิ้งพี่วอสก่อนโอเคไปละ โอ้ยหลบแม่งวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ
ทำให้ตายธนู5 ดอกลวด
ทิ้ง <laughs> โหรีบทิ้งพี่วอสเลย
บาราเคต
อาจจะช่วย ไม่ทิ้งแต่ผมแค่มาตั้งหลักบอกแล้ว
ไอ้น้องเวนไปไหนเนี่ย
<laughs> เป็นมือไรเฟิลตรงนี้
เร็ว ก่อเข้าไปโอเค
ระวังอุ้ยพี่วอสระวังระวัง บอสบอสบอสไม่
อุ้ย บูมาช่วยพี่ก่อน
ฮึโอ้โห แป๊บหลบแป๊บหลบแป๊บหลบแป๊บ
เร็วเร็ว วิ่งมาเร็ว
นี่การหลบแล้วก็ฟื้นได้
ไหนบอสอะไหน
อยู่ข้างหลังหนูเนี่ย แม่งเออน่ะ
นั่นเหรอ ทำให้ตาย5 ดอกลวด
ทำไม่ตาย
บาราเคต
เอาไม่เถียงไม่ใกล้หน่อยครับไอ้นี่ก็อย่าไปเสือกเขา
เอาพลังไป
เฮ้ยโฮมิวอัพเร็วจังวะ
รัวรัวรัว
ไปละวิวอัพละ
เรียบร้อยกระจอก
อ๋อพี่ว่าถ้าเราไม่อัพเราก็เลือกอ๋อเลือกเพิ่มด้วย
เหรอ เฮ้ยเลือดมีเป็นพันอะ นี่ไงเก็บ
นี่เว้ย
ของน่ามีเก็บเพิ่มได้ดิเดี๋ยวสี่เหลี่ยมเปิดได้
หนูเก็บแล้วนะ
โอ้โห
อันนั้นคือเลือดกับเกาะ น่าใช่
ของมีดีอย่างงี้ก็เพิ่งรู้โดหมดอะ
เฮ้ยชัวร์อย่าเพิ่งโด
โอเคโอ้โห
ฝั่งมันอยู่นี่เลย
ตอนนี้โคตรวิ่งไวอะตอนเนี้ยปับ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 
เฮ้ยแต่หนูก็วิ่งไว
เร็วดันไปดันไป มาแล้วจ้าฮึบ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งมัน
อะไรอะอันเนี้ย
ไม่รู้อะ อะไรวะ
อะไรวะ
แต่ว่าให้หนูเหยียบตรงเนี้ย
เหยียบตรงนี้เหรอเหยียบสองคนปะ
หน้าสองคน
อ่ะ โอเค
พ่อมีสองคน
แก๊สพิษ
ช่วยอัพ skill หน่อยก็ได้
อะไรวะมันคุยอะไรเกี่ยวกับแก๊สพิษ
เฮ้ยเดี๋ยวแมงมุมนี่หว่า
แมงมุมเหรอ หุ่นยนต์แมงมุมเหรอ
What the fuck
หุ่นยนต์แมงมุมก็ตามมาด้วยนะ นี่เอง
What the
G off
ยิงหัว ยิงหัวไม่สนแล้วยิงหัว
ยิงตูดกระนำบอสนะ มา come on
ตัวใหญ่อ่ะเขาเรียกว่าลงอุ้ยอาพีจีระวัง
มันไม่สะเทือน
ไม่กลัวเว้ยลงมาสู้เลยเนี่ยไม่กลัว
บุมสู้ไปก่อน
ไม่กลัวเว้ย
ต้องมีจุดอ่อนดิ
ใช่ใช่มีจุดอ่อนดิ
เฮ้ยมันมีลูกน้องมาด้วย2ตัวด้านหลัง
หัวป้าตาป้าโอ้ยเจ็บ หลบแล้ว
เฮ้ยมันเคลือบเกาะทองอะอะไรวะเคลือบบาเรียได้ด้วยเหรอ
อยากไปยิง
มันกระโดดหนีไปแล้ว
เฮ้ยโดดทับหนูเปล่าวะไม่ใช่ <laughs> โอ้กลัวไปแล้วไปแล้วใส่เกียร์มาแล้ว ไปไหนอ่ะ เอาหนีไปแล้วเหรอ
มันบอกว่ามันไปอัปเกรด
เอาชิบไก่
ชิบหาย มันไปอัปเกรด
ชิบไก่แล้ว
เดี๋ยว เร็ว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 เราต้องเข้าไปในตรงตึก มีสัญญาณวิทยุบอกเรามาอย่างนั้น
เฮ้ยที่เหยียบเฮ้ยเดี๋ยว
ข้างบนข้างบนข้างบน
เดี๋ยวหลบไม่ได้เหรอวะเนี่ยไม่เหมือนละ โอเค หลบแป๊บโอเคเดี๋ยวเหยียบคนเดียวก็ได้หลบ <laughs> หลบก็เหยียบ
โอ้ยยิงกูจังเลย
เฮ้ยตัวนี้เฮ้ยไม่ว่าแต่ว่าตัวนี้ดีนะแม่งหลบได้ด้วย
เหยียบเสร็จยัง
ยัง เหยียบอยู่
นั่นไงแมงมุมอ่ะนั่นไงมันอัปเกรดอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงกูจังเลย เจ็บเป็ด
โอ้ยโอ้ยจะตายเอา
เฮ้ยแมงมุม แมงมุมเพื่อนพี่
มีของมั้งดิ
โอ้ยติดพิษทีโอติดพิษพิษ
เออเหรอเออใช่พิษ
โอ้โอ้รีบออกออกออก
มันจะหลบมันจะหลบยังไงวะเนี่ยออกก่อนออกก่อนออกก่อน
ออกหลบเลย ยิงตาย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 ระเบิดไป
ไงเอาฆ่ามัน
อุ้ย RPG เต็มเลยพี่บอส
โอ้โห ระเบิดรอบตัว
ระเบิดรอบตัวฮะฮะใครสั่งฮะอุ้ยมันหนีอีกแล้วอะ
บาราเคส หนีจังวะ
ไหนวะ เนี่ยยิงแม่งตัวนี้แหละมาเด้รออยู่เนี่ย
มันไม่มีเลือดบอกเหรอเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยพี่บอสเดี๋ยว
โอ้ย อะไรวะเดี๋ยวใหญ่แมงมุมเหรอเนี่ย
โอ้ยหลุดแล้ว
อุ้ยระเบิดเอือ
ว้า พี่บอส เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยหลบอยู่หลบอยู่ตรงเนี้ยเย้เคโคตรชอบเลย
โอ้โหล่องหุ่นมาชุบเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้นะ เร็ว
มาดิไอ้งม มาดิโอ้
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เว้ย ชุดเกาะอะไรวะเฮ้ยมันน่าจะมี
มันจะไปอัปเกรดอีกแล้วอะ
อะไรอยู่ข้างหลัง จุดอ่อนคือตรงไหนครับคำชมบอกด้วย
จะบอกได้ไงคลิปนี้ปล่อยไป เราก็ฆ่ามันได้แล้ว ไปฝั่งนี้ คือต้องยิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันจะเข้าตึกไปอัปเกรดเรื่อยๆไงฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราต้องเข้าไปทำลาย
ใช่
ไม่ให้มันอัปเกรดได้โดยมีลูกน้องมันคุ้มกันอยู่
โอ้ยโห โอ้
โอ้โหเต็มเลยข้างบนข้างล่าง
บอกตรงกูว่ากูเล่นอีเฟสชั่นมาเยอะเว้ย
เกี่ยวอะไรไหม
ไม่กลัวเกี่ยวเดนเล่นยิงปืน
อุ้ย ยิงอยู่ได้
ดีขึ้น
ยิงอยู่ได้เออโบม
เอ้าชุบแป๊บ <laughs> ต้องผลมาชุบ
ลองผลมาชุบสาย support ได้ดีมากเลยนะเนี่ย
ไปหายละ ไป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 
มันไปไหนหมดแล้ววะยังไงถังยิงถังเรียบร้อย
ไปหมู่เฮา ไปพี่วัด โอ้ยพี่วัดมาอัปเกรดอยู่ว่ะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ให้ยิงไม่ให้ยิงเว้ยเป็นมือไรเฟิลไงไม่ยิงวะ
อืม อืม ไปไปไปรัวรัวรัวเข้าไปเหยียบ โอเคเหยียบ
โอ้ย มือไรเฟิลยา กูเป็นทหารนะเว้ย นี่เหยียบเหยียบเหยียบ หลบแป๊บ
เหยียบแล้วต้องกดอะไรมาเนี่ย
คืออย่าค้าไว้เลย โอเค ไหนวะ โอเคที่ว่ามัน โอเคแต่ขอไปฝั่งนั้นก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ขอแค่เดินเนี่ยมันตายหาได้ไง
เร็ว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 ไปเหยียบเลย
เหยียบอยู่เหยียบอยู่ โอ้ยเจ็บเจ็บ กูเจ็บ โอ้โหไม่เป็นไรนะคือโอ้คือบอกว่า
อุ้ยเร็วเร็วออกออกออก
อ๋ออ๋อ อ๋อโอ้ยเงินเยอะจังวะ2,889เนี่ย
อากาศ มันออกมาแล้วกระดำ
โอ้ยจะตายเอา
มาละเขต
อ๋อ
อัดหมดอะ
แป๊บหลบแป๊บ
ปล่อยหมดอะ
หลบขอหลบแป๊บแม่งใกล้ตายแล้ว
ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีลูกน้องมาด้วย
ไป โดน โดนตายโดนระวังป้อมปืนป้อมปืน
เออเห็นแล้วพี่เดี๋ยวพี่เก็บบล็อกปืนให้
โอ้ป้อมปืนแม่ง อืดจังวะ ระเบิด ตาย โอ้ย
อุ้ยหาที่ cover ดีกว่า
โอ้ยจะตายเอาจะตายแล้ว หลบแป๊บ <laughs> ใส่ข้าวพอดีมาก
จะมาตั้งไหนเนี่ย
ตาย
ระวังระวัง
ระเบิดระเบิด
ออกหมดอะ
ยิงครับเกาะหมดเลยบอกเลย บอกเลย
มาดิเฮ้ย <laughs>
บอกเลย
เฮ้ยมันมีเม็ดทรายด้วยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยหรือว่าแตกแล้ว มาดิเฮ้ย กลัวที่ไหนใจหรอกเว้ย
อุ้ยตายแล้วจะตายแล้วจะตายจะตายหลบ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 
ระเบิดไปตัวเนี้ยใส่
ระวัง
ไปให้หมด
ไม่เก็บ
เร็วเร็วเร็วมันอุ้ยระเบิดแล้ว เย้ โอ้โห
หายแล้วเหรอโอ้โหของเต็มขอบคุณครับ
วิ่งกลางวงเลยเก็บโล่ โอ้โหไอ้น้องเวนเก็บหมดเลย